ยังเจ้ายังมีที่ทายเตียสักกำกัน
สวัสดีเจ้าทุกคนวันนี้ป้าณีมาแอ่วเวียดนาม ขึ้นกระเช้าบานาฮิล
ขึ้นกระเช้าบานาฮิล
บานาฮิลสวยมากค่ะ
กำลังจะแปลง
อากาศเปิดอากาศเปิด
สาย เส้นหนึ่งครับ
อ๋อเจ้า
กำลังจะเปิดแบบเส้นหนึ่ง
เจ้า
อากาศเปิดป้าณีถ่ายให้ดูเนอะ
เพราะคนเอวมันนัก มันมีอยู่ได้สามสี่เส้นนะครับ สามเส้น
อุ้ยสวยจัง สวยจังเลย อุ้ย
ถ่ายวิวไปได้เจ้า
อ่าถ่ายวิวถ่ายเลยครับ
อุ้ยสวยสวย กระเช้า นี่ค่ะไกด์คนสวยของเรา
น้องจะต้องใจแบบ
ไกด์คนสวย
เราจะต้องถ่ายที่เจอกระเช้าด้วย
ใช่
อ่ะสมบัติเห็นแล้วก็บอกนะ ที่เจอกระเช้าด้วยอ่ะ
อ่ากระเช้าอยู่ข้างบน
มันมาหันเนาะมันเป็นอะไรอย่างนั้นเห็นเจ้า
อ้าวมา
กระเช้า
เนี่ยเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเอาคนเดียวกันเนาะเอาคนเดียวเลยเจ้า
มาละหนึ่งสองสาม อ่าโอเค